วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ เป็นวันที่สองของการจัดงานขายของร้านพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนพิทักษกรครับ ในงานนี้เนี่ยเราจะได้รับสิทธิ์ในรายการพิเศษลดแลกแจกแถมส่วนหนึ่งจากบริษัท ส่วนที่สองเราก็มาลุ้นรางวัลใหญ่จากร้านพฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อน และในส่วนที่สามก็จะมีเรื่องของการสะสมยอด แล้วก็ไปรับรายการพิเศษต่างๆ ในส่วนผมเองนั้นก็จะประจำอยู่ที่พฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อนเราก็จะไปเปิดคลินิกเคลื่อนที่กัน ด้านของบริษัท คิว แม็ก Agrotech ครับ ก็มีการให้บริการตรวจโรคพืช โดยชุดตรวจ เรียกว่าง่ายที่สุดและก็สะดวก คล้ายๆกับชุดตรวจ เอ ที เค ของคนเราในการตรวจโควิด หรือเอาชิ้นส่วนของโรคพืชมาทำการตรวจโรคพืชได้ เพราะว่าในส่วนของบริษัท คิว แม็ก นั้นก็จะมี น้ำยาหรือมีเครื่องตรวจคล้ายๆกับตรวจ เอ ที เค ของคนเราในการตรวจ โควิด สิบเก้า นั่นแหละครับ และก็ในส่วนของถ้าท่านไม่สะดวกท่านถ่ายภาพบันทึกภาพมา ผมเองนั้นก็เชื่อว่าประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี ก็น่าเชื่อที่จะสามารถที่จะวิเคราะห์ หรือพอที่จะให้คำแนะนำได้ ไม่ลืมนะครับ วันนี้ ศุกร์ที่ หก และพรุ่งนี้เสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนพบกันที่พฤกษภัณฑ์ห้วยสะท้อน และเรียนแจ้งต่อเลยนะครับ เสร็จจากงานขายใน วันที่ หก ที่ เจ็ด เราไปพบกันกับงานชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงเฟสติวัลในวันที่ สิบ ซึ่งตรงกับวันอังคารและพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ตรงชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงนั้นก็อยากจะเรียนแจ้งครับว่าท่าน จะได้ร่วมกับกิจกรรมต่างๆ มีบริษัทมาร่วมกว่า สามสิบ บริษัท มีการจับรางวัลมีโชคถึง สาม ชั้นและชั้นที่ สี่ ก็คือการไปจับรางวัลในช่วงสิ้นปีอีก ไปดูกันรายละเอียดครับ แต่ที่สำคัญคือในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงก็จะมีการให้บริการตรวจสารเคมีตกค้างในร่างกายหรือตรวจเลือดจำนวน สามร้อย ท่านก็ต้องไป สำรองที่กันไว้นะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างจะมีจำกัด ส่วนในวันที่ สิบเอ็ด ครับ ก็จะให้บริการในการตรวจโรคพืชด้วย ท่านนำตัวอย่างมา ท่านนำเอาชิ้นส่วนของที่เป็นข้อสงสัยว่าใช่โรคหรือไม่ มันเป็นโรคอะไร มาหาคำตอบกันนะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง เป็นการบริการตรวจฟรีครับ เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนและก็แสดงความเสียใจกับพี่น้องเกษตรกรในหลายพื้นที่เลยนะครับ ที่ประสบกับภาวะเมื่อวานนี้จากพายุที่เข้ามาเกิดความเสียหายกับทุเรียนกระจายไปทั่ว คือปีการผลิตนี้เราจะสังเกตนะครับว่าในส่วนของภัยธรรมชาติเรื่องของกระแสลมเรื่องของพายุฝนนั้นได้กระจายไปเกือบทุกจุดของจังหวัดจันทบุรีเรา วันก่อนก็ขึ้นไปทาง ตอนบนภูเขานะครับ แล้วก็ไปทางขลุงเมื่อวานนี้กลับมาทางคิชกูฏ ก็ต้องเป็นกำลังใจครับให้กับพี่น้องเกษตรกรคือเรา คงไม่สามารถที่จะไปอยู่ในการควบคุมได้กับความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศแต่ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าในปีการผลิตหน้าคือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ผมติดตามข้อมูลทั้งในด้านของวิทยาศาสตร์ในด้านของบรรดาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญและก็ไปด้านของโหราศาสตร์เราก็เชื่อว่าสถานะปีการผลิตหน้าเนี่ยเราจะอยู่ในสภาวะปกติภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยจะไม่รุนแรงเหมือนในปีที่ผ่านมาในด้านของผลผลิตก็จะออกมาตามกระบวนการทางธรรมชาติ นี่คือส่วนข่าวดีที่อยากจะนำเรียนในช่วงนี้ก่อนนะครับซึ่งหลักการสำคัญนะครับคือประเด็นนั้นผมก็อยากจะนำเรียนให้เกิดเห็นภาพให้เกิดความเข้าใจคือความจริงที่ต้องนำเสนอก็คือการที่เราจะนำพาผลไม้ของเราไปสู่เป้าหมายคือความสำเร็จ ไม่ใช่เป็นขั้นตอนจะต้องทำ ตามขั้นตอนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั่นไม่เป็นประเด็นคือคำแนะนำเฉยๆแต่หลักการสำคัญนั้นสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปเรียนรู้ทำความเข้าใจก็คือ การพัฒนาการเจริญเติบโตของไม้ผลของเราในสวน เขาเจริญเติบโตอยู่ในระดับใดสมบูรณ์ปกติสมบูรณ์น้อยหรือไม่ปกติมี ความสมบูรณ์ต่ำ ความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่กับแผนการผลิตแผนการผลิตเราก็ต้องดูว่าแผนการผลิตใดที่เหมาะสมและ มีเป้าหมายการตลาดอย่างไรจะเป็นกลุ่มยกตัวอย่างเช่นทุเรียนทำสารทุเรียนหัวธรรมชาติทุเรียนธรรมชาติทุเรียนรุ่นหลังและทุเรียนรุ่นล่า หรือแม้แต่มังคุดครับปีการผลิตนี้เนี่ยก็ต้องนำเรียนครับว่ามีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดที่ติดตามรายการแล้วก็ให้ความสนใจก็บอกว่าหลายท่านก็ประสบความสำเร็จ ดูราคาที่มันเคยอ่อนตัวลงมาแต่แล้วก็ปรับตัวขึ้นแล้วก็ยืนแข็งตัวอยู่ในสภาวะที่เปลี่ยนจากในปีที่ผ่านมา พี่น้องเกษตรกรก็เสนอว่าหมอทุเรียนจะต้องมีการจัดการประชุมนะครับคือการประชุมตรงนี้เนี่ยเราก็มีเป้าหมายคือเราอยากจะได้มังคุดอีกสักรุ่นหนึ่งให้เร็วกว่านี้ก็คืออยู่ในช่วงเก็บเกี่ยวเดือนเมษายนเพราะมังคุดจะเดือนเมษาพฤษภามิถุนาแล้วก็ไปกรกฎาเพราะฉะนั้นในการคิดในการวางแผนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไม้ผลใดก็ตามครับสิ่งที่ผมกำลังจะย้ำให้เห็นภาพก็คือเรื่องของ ปริมาณใบและคุณภาพของใบ เพราะฉะนั้นหลายท่านเนี่ยก็จำเป็นสูตรสำเร็จว่าเสร็จ เก็บเกี่ยวเสร็จต้องตัดแต่ง ในการตัดแต่งนั้นมันก็มีตัดแต่งหนักปรับทรงพุ่มตัดแต่งมากตัดแต่งปานกลางตัดแต่งน้อย แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่สูตรสำเร็จนะครับ มีหลายสวนครับที่ไปทำตามในโลกของสื่อโซเชียลบรรดากูรูผู้รู้ ท่านก็ดำเนินการด้วยความเอาใจใส่ดูแลแต่สุดท้ายผลที่ได้รับออกมาก็คือไม่มีผลผลิต บางครั้งไม่มีผลผลิตแล้วต้นก็ยังเสียหาย เพราะฉะนั้นความเข้าใจของเราคือ ถ้าเราจะดำเนินการอะไรคุณภาพของใบและปริมาณของใบสำคัญเป็นลำดับที่หนึ่ง ดังนั้นจึงมีสูตรสำเร็จอย่างเช่นเอาลำไยเราจะทำสารเร็วเราก็ไม่ต้องไม่แต่งแต่งให้น้อยที่สุดมังคุดควรจะไม่แต่งถ้าแต่งเราก็แต่งได้แค่เพียงเล็กน้อยก็แต่งกิ่งเว้นกิ่งหรือแต่ง เป็นบางปีหรือถ้าเป็นในส่วนของทุเรียนเราก็แต่งได้ แต่งเอากิ่งที่ไม่ดีออกแต่งเอากิ่งที่เป็นโรคออกกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ออกเพื่อสร้างความโปร่งแต่ก็ต้องประมาณได้ครับว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีปริมาณใบและคุณภาพของใบที่เพียงพอต่อการที่จะให้ออกดอกและผลผลิต เพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยถ้าเป็นกลุ่มทำสาร หรือกลุ่มบังคับ พอได้ใบที่สองเราก็บังคับให้ออกดอกออกดอกแล้วเราก็ทำใบที่สาม ถ้าเป็นกรณีธรรมชาติเราก็ทำใบที่สาม ทำใบที่สามเสร็จเราก็ให้ออกดอกออกดอกก็ติดผลก็จะเป็นเป็นใบที่สี่ นั่นคือประเด็นในรอบวงจรใบเพราะฉะนั้นผมถึงให้ความสำคัญตรงนี้นะครับว่า อยากจะให้พี่น้องชาวสวนติดตามรายการของเราผมจะนำเสนอเป็นประเด็นเลยนะครับว่าในวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นเรื่องของแผนการผลิตการระบบการจัดการการดำเนินการในวันเสาร์และวันอาทิตย์ไปวันจันทร์วันอังคารก็เป็นเรื่องของการดูแลรักษาการป้องกันกำจัดศัตรูพืชเทคนิคการจัดการทั่วไปพอไปถึงวันพุธจะเป็นเรื่องของมังคุดแล้วครับ ท่านที่ต้องการสาระความรู้เราจะเรียนรู้กับการทำมังคุดทางอากาศเป็นขั้นเป็นตอนในแต่ละปีแต่ละปีก็จะมีความแตกต่างกันนี่คือรายละเอียดที่เราจะดำเนินการก็อยากจะให้ติดตามกันนะครับแล้วก็ท่านสามารถติดตามได้หลายช่องทางก็คือฟังทางสถานีวิทยุเสียงจากทหารเรือสี่เราเรียกกันสั้นๆว่าสทรสี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกาก็ฝากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ถึงเพื่อนชาวสวนด้วยหรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ ท่านก็สามารถที่จะฟังย้อนหลังได้ทางช่องทาง YouTube โดยท่านก็พิมพ์คำว่าเปิดความรู้คู่เกษตรกรแล้วก็เข้าไปติดตาม ช่องทางหนึ่งครับเป็นรายการฟังทางอินเทอร์เน็ตเรียกว่าลิงก์สดของทางสถานีท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมก็จะแชร์ลิงก์ให้นะครับนี่เป็นเรื่องราวที่อยากจะนำเรียนเรากำลังเปลี่ยนไทยการดำเนินรายการวิทยุเพื่อเข้าไปสู่ความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็อยากจะเรียนย้ำเลยตรงนี้นะครับว่าสำหรับในการจัดงานขายใน สาขาต่อไปก็คืองานชัยคุกโก อโกรเทคขลุงเฟสติวัลซึ่งก็จะจัดในวันอังคารที่ สิบ และพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สถานที่ก็คือบริเวณหน้าข้างหน้าร้านของชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงเลยนะครับด้านตรงข้ามก็จะเป็นลงทุเรียนลง อาร์ อาร์ พี่ราชกรครับในงานนี้จะมีบริษัทมาร่วมในการจัดงานขายจัดรายการพิเศษ เรียกว่ามีโชคถึง สี่ ชั้น ชั้นที่หนึ่งก็คือได้รับรายการพิเศษจากบริษัท ชั้นที่สองนั้นก็จะมีการลุ้นรางวัลในงาน ชั้นที่สามเป็นรางวัลจากชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง และก็ชั้นที่สี่เป็นรางวัลใหญ่จากบริษัท อาจจะมีการสะสมยอดมีรางวัลใหญ่นะครับ อันนี้คือรายละเอียด แต่ว่าสิ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือว่าในวันอังคารที่สิบนะครับชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงจะให้บริการตรวจสารพิษตกค้างในร่างกาย เราเรียกกันสั้นๆว่าตรวจเลือด เรารับจำนวนได้สามร้อยท่านนะครับ เราได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานสาธารณสุข และก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยพี่น้องเกษตรกรที่มาก็ จะได้รับการบริการตรวจเลือดฟรี หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นครับวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ก็จะเป็นการให้บริการตรวจโรคพืช ก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจโรคส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นชุดตรวจ เอ ที เค คล้ายๆกับตรวจโควิดนั่นแหละครับ ในส่วนผมเองหมอทุเรียนก็จะประจำอยู่ตรงนี้สำหรับการให้คำแนะนำในการตรวจ เสร็จ ก็เข้าสู่ขบวนการเยียวยารักษาการป้องกันโรค ตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่ท่านจะได้รับประโยชน์ หมายความว่าถ้าเราไปตรวจแล้ว เราไม่มีเชื้อสมมุติ แต่อาการมันแสดง ผมก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าการเกิดโรคพืชเนี่ยมันจะต้องแบ่งแยกให้ชัดเจน บางครั้งเนี่ยมันก็ร่วมกันระหว่างสภาพดินฟ้าอากาศ คือตัวที่ไม่มีเชื้อ ไม่มีเชื้อได้แก่อะไร เช่น อุณหภูมิความร้อนหนาวความแห้งแล้ง การขาดธาตุอาหาร การขาดพลังงาน การ เจริญเติบโตไม่ปกติ ก็แสดงอาการเป็นโรคได้ พอเป็นโรคอ่อนแอ อ้าว โรคพืชมันเข้ามาซ้ำ ก็จะ เป็นแสดงอาการของการเกิดโรคดังนั้น การป้องกันกำจัดก็เป็นสิ่งสำคัญก็มาร่วมงานกันนะครับ ย้ำว่าอังคารที่ สิบ และพุธ สิบเอ็ด มิถุนายน ผมจะประจำอยู่ที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงทั้งสองวัน ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ปุ๋ยคือธาตุอาหารของพืช ปุ๋ยเคมีทำหน้าที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดิน ดินดีต้องมีอินทรีย์วัตถุมาก ปุ๋ยดีต้องมีธาตุอาหารพืชครบถ้วนตามฉลาก
ทั้งหมดนี้มีอยู่ใน ปุ๋ยคนเขียว ปุ๋ยคนเขียวคือปุ๋ยเคมีที่มีปุ๋ยอินทรีย์อัดแท่งผสม จึงช่วยให้พืชต้นใหญ่ ใบงาม ออกดอกดีมีผลดก และที่สำคัญยังแก้ปัญหาดินเสื่อม ปุ๋ยคนเขียวมีให้เลือกหลายสูตร
ทุกสูตรนี้ผลิตโดย บริษัทออร์แกนิกจำกัด ที่นำเข้าแม่ปุ๋ยจากต่างประเทศกว่า ยี่สิบสอง ปี พัฒนาสูตรปุ๋ยเคมีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
หาซื้อปุ๋ยคนเขียวได้ที่ชัยพฤกษ์การเกษตรทุกสาขา ต้องการปุ๋ยครั้งใดใช้ปุ๋ยคนเขียว
สำหรับในส่วนของบริษัท คิว แม็ก Agrotech นะครับ ก็ต้องนำเรียนว่ายังไม่มีสปอร์ตในการประชาสัมพันธ์ แต่เราก็จะทราบดีครับว่าผลิตภัณฑ์ในส่วนของ คิว แม็ก ซึ่งตอนนี้ให้ความสำคัญในเรื่องของดิน นั่นหมายความว่าจะมีชุดตรวจเรื่องของดินใน ระบบของการตรวจแบบง่ายๆเบื้องต้น เรามีชุดตรวจดินชุดตรวจโรค ซึ่งในการตรวจโรคก็จะเป็นทั้งในส่วนของไฟทอปธอราเป็นในส่วนของกลุ่มฟิวซาเรียมและอื่นๆ นอกจากนี้ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีครบถ้วนนะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยคิวแมน ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะมาเสริมหลังการเก็บเกี่ยวก็จะเป็นในเรื่องของ ฟรีซอย ฟรีซอยเป็น fulvic acid มีตัว คิวแม็กซอยก็จะเป็น amino acid ทางดิน มีซินแม็กนะครับในการพ่นฆ่าเชื้อ มีบลูซอยเป็นสารในการราดเพื่อป้องกันเชื้อรา ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ในการป้องกันเชื้อราโรค โดยเฉพาะโรคกิ่งแห้งก็จะเป็นคอปเตอร์บวกคิวฟาเนต กรณีของการ inject เข้าต้นก็จะเป็นฟอสลี่หกร้อยนะครับ เป็นในส่วนของตระกูลฟอสไฟ ในกลุ่มของ ซินแม็กนั้นก็จะเป็นยาทาแผล การดึงใบอ่อนก็จะมีผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตัววิสตาและไซโตกลีน สารป้องกันกำจัดแมลงนั่นก็คือไดโนทีเฟรน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นชื่อสเตตัส ส่วนในด้านของปุ๋ยคิวแมนก็จะเป็นเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ เคมี มี พี เอช เป็นกลาง ไม่มีผลในการทำให้ดินเสียหาย เพิ่มออร์แกนิกหรืออินทรีย์วัตถุในส่วนของตัว ซี แม็ก Pro ก็จะเป็น สารปรับปรุงดิน นี่คือผลิตภัณฑ์ในต่างทั้งหมดของบริษัท คิว แม็ก Agrotech จำกัด ซึ่งก็จะเป็นส่วนในการสนับสนุนรายการของเรา สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้นะครับ ก็เหมือนกับเราก็กำลังจะก้าวเข้าสู่ฤดูการผลิตใหม่ในส่วนของทุเรียน พี่น้องเกษตรกรครับ นั่นเป็นประเด็นที่ผมเองอยากจะนำเรียนนะครับว่าเราคงต้องเอาความจริงเนี่ยมาพูดคุยกัน เพราะในทุกวันนี้ในโลกของกระแสข้อมูลข่าวสาร มันเป็นโลกแห่งการไร้พรมแดน เราได้รับข้อมูลต่างๆมากมายจนกระทั่งทำให้เรานั้น เข้ามาสู่ภาวะที่เขาเรียกว่าวิตกกังวล คำแนะนำจากในกลุ่มของบรรดากูรูผู้รู้ต่างๆนั้นก็จะบอกว่าต่อไปเราชาวสวนเนี่ยจะต้องลดต้นทุนการผลิต ก็เป็นแนวคิดหนึ่งที่ถูกต้องก็ไม่ได้ผิดครับ แต่สามารถใช้ได้ทั้งหมดหรือไม่คงไม่ใช่ครับ ประการต่อมาเราก็จะต้องพบกับในส่วนของบรรดา คู่แข่ง คู่แข่งในส่วนของแต่ประเทศบรรดาข้อมูลก็จะออกมาเป็นลักษณะมากมายทีเดียวในประเทศเพื่อนบ้านข้างเคียงมีการเพิ่มฐานการผลิตมีในส่วนของการเพิ่มปริมาณมีการแข่งขันด้านการตลาด และก็มีปริมาณผลผลิตที่เข้าไปสู่ตลาดปลายทางเช่น ปลายทางเช่นเดียวกันก็คือ ตลาดแหล่งเดียวกันคือประเทศจีน พี่นัสกรครับ นั่นเป็นเรื่องที่ก็ถูกต้องอีกแต่ถามว่าเป็นไปตามข้อมูลตรงนั้นทั้งหมดหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนก็คือว่าการที่เราติดตามข้อมูลข่าวสารนั้นก็จะทำให้เรานั้นได้มีความรู้มีความรอบคอบมีการคิดวางแผนในการที่เราจะ หันกลับมาดู ทุเรียนของเราหรือผลผลิตของเรา สิ่งหนึ่งที่เราต้องยอมรับก็คือว่า สินค้าใดก็ตามเมื่อมีปริมาณการปลูกมากขึ้นทั้งในประเทศเราและก็ต่างประเทศเนี่ย เมื่อสินค้านั้นมีการบริโภคตลอดทั้งปีกระแสความนิยมก็ย่อมลดลง มันมีผลกระทบต่อราคาจริงอันนี้เป็นเรื่องจริงครับที่เราจะต้องยอมรับว่าในโอกาสข้างหน้าตลาดปลายทางเนี่ยมันจะต้องมีราคาที่อ่อนตัวลงจะไม่เหมือนกับในช่วงที่ผ่านมาถ้า แต่ละจุดแหล่งผลิตเนี่ยมีผลผลิตเพิ่มขึ้น และมีบริโภคทั้งปี แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามาดูในลักษณะของ ส่วนที่เขาดำเนินการมีอัตราการขยาย พี่นศกรครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านมองดูคือแม้แต่ในประเทศไทยเราในปีการผลิตนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแม้แต่ภาคตะวันออกเองหรือภาคใต้ซึ่งเป็นแหล่งเดิมที่มีความปลอดภัยก็พบกับภัยธรรมชาติที่รุนแรงมาก เราไม่เคยพบความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศและสิ่งแวดล้อมเหมือนกับในปีการผลิตนี้ เป็นผลที่ทำให้เกิด ความเสียหายทั้งในด้านปริมาณผลผลิตในด้านคุณภาพผลผลิตในด้านของการที่จะประสบความสำเร็จในการลงทุนก็พูดกันง่ายๆว่ารายได้ของพี่น้องเกษตรกรนั้นขาดหายไปกว่าครึ่งหนึ่งขนาดในแหล่งที่เราเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนี้ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นในประเด็นแหล่งอื่นๆนั้นก็คง ต้องเกิดความเสียหายที่รุนแรงมากกว่าตรงนี้คือซึ่งเป็นฐานที่ปลอดภัยที่สุดหรือเป็นแหล่งเดิมเพราะเรามีแนวเขาเป็นตัวบดบังลมพายุเรามีทะเลเป็นส่วนโอบอุ้ม เราลองฟังตรงนี้ครับว่าบรรดาปรมาจารย์ซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ที่สุดแต่ท่านก็ได้ เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับท่านเคยกล่าวไว้ว่า ตัวที่จะคุมกำเนิด ที่จะทำให้ ผลไม้ของเราเนี่ย ไม่ล้นตลาด นั่นก็คือ สิ่งแวดล้อมและภัยธรรมชาตินั่นเป็นตัวคุมกำเนิดได้อย่างดีเพราะฉะนั้นการที่นำทุเรียนไปปลูกในแหล่งที่ไม่เหมาะสมย่อมไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ เราก็ต้องเข้าใจต่อนะครับว่าทุเรียนเนี่ย เราปลูกตั้งแต่ปีที่หนึ่งไปจนถึงปีที่ห้า หก เจ็ด ในช่วงนี้เนี่ยปลูกยังไงเขายังไม่มีผลผลิตเขาก็เจริญเติบโตได้ดี ต้นก็ใหญ่ต้นก็สมบูรณ์ใบก็ดูดีแต่เมื่อไรก็ตามที่เขาเริ่มให้ผลผลิตสภาพต้นเริ่ม ใช้พลังงานมาก ต้นมีความใหญ่ขึ้นมีโครงสร้างที่หนักขึ้น ท้ายสุดครับพอเริ่มให้ผลผลิตปีที่หก สภาพต้นก็จะอ่อนแอลงไปปีที่เจ็ดก็จะทรุดโทรมลงปีที่แปดก็จะล้มหายตายจากถ้าต้นใดก็ตามที่อยู่ได้ก็จะมีส่วนในการที่จะมีสภาพที่ทรุดลงหรืออาจจะอยู่ในระดับปกติเราลองหันมาดูครับว่าผลผลิตในภาคตะวันออกเราเนี่ยในทุเรียนหนึ่งต้นในระดับค่าเฉลี่ยถ้าเราเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเนี่ยนะครับก็จะมีทุเรียนประมาณห้าผล แต่ถ้าไปในแหล่งใดก็ตามที่ไม่มีผลผลิตหรือมีผลผลิตน้อยเพราะ สภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยทั้งดินน้ำความชื้นอากาศและแสงแดดเขาก็จะมีผลต่อเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรแค่สองผล ก็เหมือนกับบ้านเรามีห้าสิบผลในแหล่งที่ไม่เหมาะสมก็จะมีแค่สองผล นี่คือความต่างที่ในการที่เขาจะไปเร่งผลผลิตไม่ได้ เพราะ ตัวคุมกำเนิดมันเกิดขึ้น ประเด็นตรงนี้แหละครับเป็นส่วนที่ผมอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพเท่านั้นเองว่าเราอยู่ในแหล่งตรงนี้เพราะฉะนั้น เราก็อย่าไป ตกใจกับฐานข้อมูลทั้งหมดเพราะว่าขนาดผมเองผมเข้าไปอ่านแล้วก็ยังตกใจแทนพี่น้องเกษตรกรแต่เราไม่ได้ไปเชื่อข้อมูลตรงนั้นนะครับเราหันกลับมามองว่าอ้าวแล้วถ้าเรา ยังคงที่จะต้องให้ทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจของเราต่อไป พี่น้องเกษตรกรครับ